สวัสดีค่ะ เรามาใช้นะคะสกินแคร์ก่อนนอนกันนะคะ วันนี้เราก็จะทานะคะวิตามินอีนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินอีสกินแคร์นะคะ อันนี้เป็นเม็ดที่เหลืออยู่นะ ล่าสุดเหมือนจะหมดแล้วนะ คือ หนึ่ง เม็ดเนี่ยแบ่งใช้ได้ สอง ครั้งเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือครั้งที่แล้วใช้เกินไปก็เลยไม่พอนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่เรามีเป็นกระปุกเลยนะคะ มีแบบกระปุกแล้วก็แบบซองนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบกระปุกเนี่ยใกล้จะหมดกันแล้วนะคะ เพราะว่าเป็น limited นะคะ ผลิตแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ก็คือนะคะวิตอีเนี่ยช่วยอะไรนะ เราจะรู้อยู่แล้วว่าวิตอีเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะผสมอยู่ในพวกครีมที่เราใช้ทั่วไปเยอะมาก แต่วิตอีของเรานะคะเป็นวิตอีสกัดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นวิตามินอีเพียวๆเลยนะคะ มาบำรุงผิวหน้าให้กับคุณนะคะ คือไม่ต้องไปใช้แล้ววิตอีแบบว่าที่มีแบบส่วนผสมนิดเดียวนะคะ ใช้วิตามินอีเต็มๆไปเลยนะคะ วิตามินอีทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นน้ำมัน แต่ของเรานะคะ ทาไปแล้วนะคะ หน้าไม่มันนะคะ พอสักพักเนี่ยมันก็จะซึมเข้าผิวหน้าของเราเลยนะคะ ทำให้ผิวหน้านุ่มนะคะ ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมาก โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมคะ รอยแผลเป็นนะคะ รอยสิวเนี่ยจางไวมากเลยนะคะ สาวๆวิตอีนะคะ ถึงหน้าใสกันทุกคนเลยนะ ใครอยากลองนะ ถูกมาก หนึ่งซองห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีโปรด้วยนะ ก็คือ หก ซองเนี่ยส่งฟรีลงทะเบียนนะคะ ถ้า สิบ ซองส่งฟรีเม็ดไปเลยนะคะ ใครอยากได้แบบคุ้มๆนะคะ ก็เอาไปเลย หรือมีโปรเด็ดอีกหนึ่งโปรนะคะ ซื้อ สิบสอง ซองแถมอีก แปด ซองนะคะ ได้ไปเลย ยี่สิบ ซองนะ ในราคาเท่าไหร่รู้ไหม หกร้อย บาทจากปกติ หนึ่งพัน บาท ลดมาทันทีเลย สี่ร้อย บาทนะคะ คือคุ้ม คุ้มแบบคุ้มมาก คุ้มสุดๆ คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มไปไหนแล้วนะ ใครนะคะที่อยากใช้อยากแบบว่าหน้าแบบหน้าเนียน หน้านุ่ม หน้าเด้งนะคะ หน้าผิวอิ่มน้ำนะคะ ลองนะคะ เปิดใจใช้วิตอีดูนะคะ อ่อนโยนมากๆ แม้แต่ผิวเด็กนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะ ถ้าใครนะคะ ก่อนแต่งหน้า ก่อนออกจากบ้านนะคะ ทาวิตอีก่อนแต่งหน้าจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ย อ่า เครื่องสำอางติดทนติดนานติดตลอดทั้งวัน แล้วก็ผิวหน้าจะไม่โบ๊ะ หน้าจะไม่มันด้วย แล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์ของวิตอีนะคะ ใครที่มีรอยแตกลายนะ เอาไปทาได้เลย หรือใครอยากเอาไปทาใต้วงแขนก็ได้ด้วยนะคะ ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นด้วยนะ คือ คือประโยชน์เยอะมากเลย ใช้ได้ทุกสัดส่วนนะคะของร่างกาย หรือใครมีแผลเป็นตรงไหนเนี่ย เอาไปทาได้เลยนะคะ คือดีมากๆเลย คือยังไงต้องลองแน่นอน ใครไม่รู้จักวิตอีนี่เชยนะคะ บอกเลย